สวัสดีครับเด็กๆ กลับมาพบกับ krumarc เหมือนเดิม วันนี้เรามาเรียนเรื่องการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้ ก่อนอื่นเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อน จุดประสงค์การเรียนรู้มีอยู่ สาม ข้อด้วยกัน หนึ่ง วิเคราะห์ลักษณะการชำรุดของอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้ สอง เลือกวิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้ได้ เหมาะสมกับลักษณะการชำรุด สาม เห็นความสำคัญของการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ เรามาดูหลักการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้กัน หนึ่ง หาสาเหตุของการชำรุด การชำรุดมักจะเกิดจากการใช้งานผิดประเภทนั่นเอง เป็นการใช้งานเป็นเวลานาน และอาจจะเกิดจากการบิดหักหรือสึกกร่อนนั่นเอง เมื่อตรวจพบว่าชำรุดควรหยุดใช้ทันที สอง หาวิธีการซ่อมแซม เราจะต้องศึกษาและก็หาวิธีการแก้ไขเบื้องต้น เพื่อที่จะซ่อมแซมได้ถูกวิธีอย่างเช่น เมื่อตรวจพบว่าหัวค้อนไม่แน่น ต้องหาวิธีใส่ด้ามค้อนเข้ากับหัวค้อนให้แน่นนั่นเอง สาม วางแผนในการซ่อมแซม เด็กๆจะต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ และเครื่องมืองานช่างที่จะใช้ก่อนการซ่อมแซม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา รวมไปถึงเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการทำงานนั่นเอง สี่ ขั้นตอนซ่อมแซม เด็กๆจะต้องปฏิบัติตามลำดับขั้นตอนที่ได้วางแผนไว้ โดยความระมัดระวัง โดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรก โดยเฉพาะเครื่องมือที่มีความคม หรือเกี่ยวข้องกับไฟฟ้า ควรที่จะปรึกษาผู้ใหญ่หรือให้ผู้ใหญ่ช่วยนั่นเอง ห้า เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสม โดยการวางแผนก่อนซ่อมแซม แล้วควรเลือกอุปกรณ์ในการซ่อมแซมนั้นๆ ให้มีความเหมาะสมนั่นเอง หก ตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำการซ่อมแซมแล้ว โดยการนำไปใช้งาน เด็กๆควรตรวจสอบว่าอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ มีส่วนประกอบครบทุกชิ้นหรือยัง มีความแข็งแรงที่จะนำไปใช้งานได้ไหม มาดูประโยชน์ของการซ่อมแซมกัน หนึ่ง คือช่วยยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ของเรา สอง ทำให้อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้สามารถใช้งานต่อได้อย่างปลอดภัย สาม ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์ใหม่นั่นเอง ประโยชน์ข้อที่สี่ ทำให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห้า ช่วยให้เป็นคนละเอียดรอบคอบ มีความรับผิดชอบเป็นคนช่างสังเกต และ หก เกิดความภาคภูมิใจต่อผลงานที่ได้ทำด้วยตนเอง กิจกรรมของเราในวันนี้คุณครูได้ฝากไว้ที่ตารางเรียนออนไลน์ให้เด็กๆไปดูตรงที่ภาระงานนะครับ แล้วทำกิจกรรมการเรียนรู้นี้นะครับ สรุปการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ จะช่วยให้ยืดอายุการใช้งาน รวมไปถึงสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยและประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆ เด็กๆพอที่จะเข้าใจความหมายของการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้แล้วหรือยัง เด็กๆควรที่จะทบทวนและหมั่นฝึกฝนบ่อยๆ แล้วกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ